ในส่วนของทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้เตรียมมาตรการช่วยลูกบ้านการเคหะในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พักชำระหนี้เว้นค่าเช่าค่ะ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เปิดเผยนะคะว่าการเคหะแห่งชาติกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็ได้ออกมาตรการเร่งด่วนนะคะในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้แก่จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีตราดจันทบุรีและสระแก้วโดยการให้ความช่วยเหลือหลักสามด้านค่ะก็คือด้านที่หนึ่งนะคะยกเว้นค่าเช่าสำหรับค่าเช่ารายย่อยและเช่าจัดประโยชน์สำหรับลูกค้ากคช ฟรีค่าเช่าสามเดือนโดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยกเว้นค่าปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีผู้ที่มาชำระหนี้ค้างในช่วงเวลาดังกล่าวด้านที่สองค่ะ พักชำระหนี้กลุ่มเช่าซื้อสำหรับลูกค้าเช่าซื้ออาคารของกคชในพื้นที่ที่รับผลกระทบซึ่งจะได้รับสิทธิ์พักชำระค่าเช่าซื้อสามเดือนค่ะโดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยกเว้นค่าปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีผู้ที่มาชำระหนี้ค้างในช่วงเวลาดังกล่าวด้านที่สามค่ะก็สนับสนุนการยังชีพโดยได้จัดเตรียมถุงยังชีพเพื่อให้การช่วยเหลือสามกลุ่มหลักนะคะได้แก่กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือลูกค้าที่พักอาศัยในโครงการของกคชในพื้นที่ชายแดนค่ะกลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในโครงการของกคช กลุ่มที่สามนะคะก็คือผู้ที่อพยพเข้ามาพักอาศัยกับญาติในโครงการของกคช เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบค่ะทั้งนี้นะคะมาตรการดังกล่าวก็สะท้อนถึงภารกิจของการเคหะแห่งชาติ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการยืนเคียงข้างพี่น้องกลุ่มเปราะบางและประชาชนในทุกๆสถานการณ์โดยเฉพาะในช่วงเวลาวิกฤตค่ะเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความมั่นคงในการอยู่อาศัยและได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ